ตบหูผมมังหันนี่ดังแน่นอนป๋าดังแน่นอน ลงเพจนะครับนี่ เบิ่งนะครับเด้อบ่ต้องมายุ่งรถผมผมมีสิทธิ์ที่กุญแจผมหรอกทหารนั่น ผมเป็นจราจร เบิ่งพี่น้องตบหัวผมมังหันนี่ทหารนั่นพอนี่นะตบหัวผม ตบหน้าผมเลยมังหันนี่ ผมไม่ยอมหรอกดังแน่นอนเบิ่งเด้อเบิ่งนะครับ เบิ่งรถ ตบผมนี่ ตาบ่ข้าเครื่องแบบนี่โอ้ย เบิ่งรถเบิ่งไว้พี่น้องเบิ่งไว้เบิ่งไว้ทหารนี่บ่ ข้าราชการบ่กินเงิน ภาษี ไม่เห็นกับประชาชนเนี่ยนี่บ่เบิ่งไว้เด้อครับเด้อ เอ้ยบ่มีสิทธิ์มายุ่งรถผมบ่มีสิทธิ์มายุ่งรถผม บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ เบิ่งไว้นะครับเด้อเบิ่งไว้นี่ละ นี่ละ ทำลายร่างกายผมนี่เบิ่งไว้พี่น้องเบิ่งไว้ นี่บ่เนี่ยนี่บ่เบิ่ง นี่เด้อครับเด้อเบิ่งไว้รถนี่ เสื้อนี่ หัวผมจะเนื้อเบิ่งรถนี่ โอ้ย เบิ่งไว้รถนี่ครับ เด้อทหารนี่บ่ตำรวจเนี่ยนี่บ่ พิทักษ์สันติราษฎร์นี่บ่โอ้ยเฮ็ดโตเนี่ยนี่บ่ โอ้